โอเคนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้คุณก็อยู่กับเกม minecraft One Piece นะครับใน part ที่ 16 แล้วนะ โอเคผมซึ่งใน part นี้ครับผม จะเห็นว่าในตัวผมจะมีไม้อยู่ครับเตรียมสร้างบ้านเลยนะครับแต่ว่าผมคิดอีกทีครับผมยังไม่สร้างบ้านแล้วกันครับ เพราะว่าถ้าผมจะสร้างบ้านอ่ะผมคิดว่าผม เอาไปสร้างนอกรอบดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าสร้างในคลิปเนี่ยมันก็น่าเบื่อใช่ไหมมาสร้างบ้านสแลบมาสร้างบ้าน นะครับเพราะฉะนั้นครับ part นี้ผมจะไปบุกไอกองทัพเรือมากมายแก่กองดีกว่านะโอเคเดี๋ยวขอเตรียมของบุกก่อนละกันนะครับสิ่งที่ต้องไปเอาไม้ไปสักกองหนึ่งนะครับแล้วก็หินกองหนึ่งงอเหล็กเนาะ ทางน้ำโอเค เดี๋ยวเอาน้ำไปด้วยกันครับเผื่อได้ใช้นะครับเผื่อได้ใช้ <laughs> ได้ใช้ทำอะไรวะเนี่ยเอาไปก่อนแล้วกันครับผมถังน้ำนะโอเค แล้วก็ ขวานกับอันนี้แก้พังแล้วครับ pickaxe เพราะฉะนั้นผมเอ้ยไอพวกกล่องนี่ผมยังไม่เปิดเลยว่ะลืม <laughs> ยังไม่ได้ไปลงเหมืองนอกรอบเลยครับโอเคเดี๋ยวค่อยลงแล้วกันงอ ขวานปล่อยไว้อะไรครับมันคงไม่ได้พังอะไรง่ายได้ขนาดแน่ได้ขนาดนั้นหรอกโอเค แล้วก็ดาบเอาไปแล้ว ของไปแล้วผม น่าจะครบแล้วผมเสบียงเอาไปแล้วนะไม่ต้องใช้เยอะอะไรมากมายนะครับโอเค น่าจะพอแล้วผมในการบุกยึดเรือนะเอ้ยเดี๋ยวลืมต้องเอาที่บังคับเรือไปด้วยครับผมเพราะว่าผมจะได้ไปยึดเรือของโมมันกล้าใช้นะครับแล้วผมเอาไว้ไหนวะเนี่ยแบบนึงนะลืมเอ้ยโอ้ย โอ้ครับเรามีค่าหัวแล้วครับค่าหัวตั้ง 5,000 เบรี สุดยอดโอเคนี่ไงครับที่บังคับเรือผมเอาไปด้วยครับเผื่อได้ใช้โอเคมุ่งหน้าสู่ ไอ้ตรงนู้นอะ <laughs> สู่ไอ้กองทัพเรือผมที่แบบมีเรืออย่างมากมายนะครับโอเค พอเรามีผลกระสุกกระสุกกับผมของซีซ่าคลาวแล้วมาช่างดีจริงๆโอ้โหตรงนั้นมีเหล่าแกะคณะ <laughs> แกะโคตรเยอะ สุดยอดเลยครับผมวิวดีนะครับวะทำไมผมไม่มาสร้างบ้านบนภูเขาเนี่ยช่างเถอะนะครับโอเค ระหว่างนี้ก็ให้มันลงแบบไปนะ ตรงนู้นก็มีเราแกะอยู่มากมายโอเคประมาณ2เมตรผม ผมว่าใช้โซนกลางอากาศไม่ช่วยอะไรเลยนะ มันก็วิ่งเท่าเดิมนะครับ ว่ะแล้วทำไมผมไม่ลงแล้วใช้โซวิ่งไปวะมันเร็วกว่าปะวะ พอๆกันแหละนะครับ <laughs> เดี๋ยวบินไปแล้วกันนะโอเคถึงแล้วครับผมนี่เรือโมมันก้าผมยึดเลยดีไหมหรือว่า เอ้ลำนี้มา spawn ติดกับไปเนี่ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวค่อยหาลำที่มันโดดเดี่ยวผมนี่ลำนี้ครับเดี๋ยวผมยึดลำนี้แล้วกันนะโอเค เดี๋ยวก่อนอื่นต้อง เอานี่มาครับลองดูว่าผมว่ามันยึดได้ไหมนะเพราะว่าเรือมันค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับปึ๊บปึ๊บ โอเคครับยึดได้นะครับผมแล้วมันได้ทั้งเรือป่าวะเฮ้ยกดผิดโอ้โหลงผิดว่ะบักเลยครับโอเคมี เฮ้ยมันใกล้มืดแล้วอ่ะผมโอ้โหประตูเอามาทำไมเยอะแยะวะเนี่ย เฮ้ยผมว่ายึดมันน่าเอ้ยผมเกือบตกโอเคเรือไม่ได้เสียหายอะไรนะครับผมน่าจะแค่ประตูหักไป แต่ว่าเรือจมน้ำดูดิ <laughs> ผมว่าผมต้องทำฐานเรือเพิ่มแล้วครับโอเคตรงนี้มีเหล่าทหารเรืออยู่นะครับเดี๋ยวเราลงไปเคลียร์ดีกว่านะปึ๊บลงมาเรียบร้อยเนี่ยมันใกล้มืดแล้วว่ะโอเคลงมาแล้วผมต้องจัดการเคลียร์แล้วครับเอาดาบสโมกปืนหัวเคอร์เรียบร้อยเจ็บไปหนึ่งตัว โอ้โหทหารคุยครับดูดิเนี่ยมีโจรสลัดมาบุกเรือของทหารเรือด้วยครับผมโอ้โหครับสายปืนเอาไงดีวะโอเคสายปืนก็ไม่ใช่จะสู้ยากใหญ่ ยากมากมายอะไรนะครับเอ้ยทำไมอ๋อใช่คือผมใช้ผลปีศาจสายโลกีครับผมแล้วก็พวกทหารเรือมาตีผมไม่เข้าอ่ะก็ว่าอยู่ทำไมครับแปลกๆ โอเคครับผมแล้วขึ้นไปดูบนเรือดีกว่าโอเคตรงนี้เป็นตรงที่ผมมาจุดไว้ใช่ไหมตรงแป๊บ <laughs> ขวดนี้ทำให้ frame rate drop ได้นะครับ เคลียร์ก่อนแล้วกันปึ๊บ ตรงนี้นี่ติดกับไอ้นี่เลยครับติดกับ อะไรอะภูเขาเลยอะ <laughs> spawn ติดกับภูเขาเลยนะครับผมจะตีดีไหมตีหน่อยแล้วกันนะผมเพิ่มไม่ให้ mod มัน lag อะไรมากมายแล้วผมลงไปไงดีวะเนี่ย ต้องทุบแล้วครับต้องทุบทุบทุบเอาความนี้ครับผมเนี่ยบุก ตรงนี้แล้วกัน โอเคเดี๋ยวถ้าผมว่างๆครับผมว่าจะมาปั๊มกับพวกนี้แหละนี่ไงโอ้โหโมมันก้าในที่สุดเราก็เจอกับนายหลังจากที่เราห่างหายกันมาอย่างยาวนานหลายเดือน <laughs> เรียกไปเดือนเลยนะขอตบให้หายจะคิดถึงหน่อยโมมันก้าขอตบให้หายคิดถึงหน่อยเถอะนะโมมันก้า อุ้ยรู้สึกดีจริงครับผมได้มาจากการโมมันก้าเนี่ย <laughs> ไม่เจอโมมันก้านานครับผมรู้สึกงี้โอเคมันบินตบครับบินตบใช่แล้วบินตบก็ได้นี่หว่ามันจะได้ critical เอ้ยทำไมมันไม่ critical วะงงช่างเถอะโอเคจริงๆก็ได้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บตาสินายโอเคโมมันก้าเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วครับโมมันก้าเดี๋ยวขอพัง spawn ก่อนแล้วกันนะ เอ้ย spawn นี้ spawn หมูปะเนี่ย <laughs> อันนี้คือ spawn แหละผมว่า spawn ของโมมันก้าน่าจะอยู่ด้านในครับผมแล้วก็นี่ครับอยู่ด้านในนะครับแต่ผมจะไม่ทำลายผมเผื่อผมจะมาปั๊มใช่ไหมถ้าผมจะมาปั๊มจะได้มาปั๊ม spawn ของโมมันก้านะครับโอเคขอฆ่าโมมันก้าตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ช่วงนี้ครับไมค์ผมอาจจะช็อตมากนะครับเพราะว่า ไมค์มันถึงที่สุดแล้วครับผมช็อตโคตรเยอะเลยครับไม่ใช่ช็อตมากครับผมช็อตเยอะมากๆนะครับผมก็ว่าจะเปลี่ยนอยู่นั่นแหละโอเคเดี๋ยว รอ ผมว่าจะเปลี่ยนประมาณเดือนหน้านะครับ เพราะว่าเก็บตังค์อยู่ไงผมว่าจะซื้อแบบไมค์ดีๆเลยครับผม ผมคิดว่านะผมว่าจะซื้อไมค์ดีๆเลยนะครับจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนอีกยาวนานนะครับก็พูดถึงเรื่องไมค์ช็อตกันหน่อยแล้วกัน <laughs> เพราะช่วงนี้ไมค์ช็อตเหลือเกินเนี่ยถ้าคนได้ดูนะครับโอเค ไม่บล็อกเหล็กตกน้ำ แหลกเหลือเกินเอาเข้ามาแล้วกันครับ ทำไมรู้สึกแหลกจังเลย <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับปล่อยมันไปอย่างที่เป็นไม่อาจจะปล่อยมันแหลกอีกต่อไปทุย let it go นั่นไง โอเค ตรงนี้ผมขุดไปก็ยังไม่หายเลยเนี่ยโอเคเก็บเหล็กมาก่อนนะครับโอ้โหมอมก้าโคตรเยอะอะเลยนะผมขอ ดับ spawn มอมก้าก่อนแล้วกันนะครับนี่ เอาไม้วางไว้นะครับผมมอมก้าจะได้ออกมาไม่ได้โอเค ที่เหลือก็คือการขุดเหล็กนะครับที่เรามีอยู่เดี๋ยวผมขอขุดเหล็กจากด้านข้างแล้วกันนะครับ ปึ๊บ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 โอ้งง เกือบตกน้ำไอ้บ้าโอเคครับผมเดี๋ยวขุดเหล็กก่อนแล้วกันครับในช่วงนี้ เรียบร้อยเหล็กจ๋าขอเหล็กนะมอมก้าปึ๊บอย่าตกน้ำโอเคไม่ตกปึ๊บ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 เรียบร้อยปฏิทหารเรือ skill ไหนเนาะช่างเถอะแล้วก็มีท่านผู้ชมบอกแบบไอ้เล่นพันแหละแล้วก็มีท่านผู้ชมบอกนะครับวิธีการดู damage ของ skill นะครับคือการกด shift แล้วก็ดูอ๋อยังไง <laughs> อันนี้ damage 20ครับผม cooldown 50 50นี่คือ50อะไรอะ50วิเหรอผมมันนานจังวะ อันนี้ damage 100เอ้ยอันนี้มันไม่ใช่ damage อะมันเป็น เอาช่างเถอะโอเคไอ้ damage 10ครับผม โอเค skill แรกสุดน่าจะเป็น skill นี้ครับเรื่อง damage เรื่องอะไรนะครับโอ้โห ผลนี้ก็ <laughs> ถึง skill มันจะไม่โหดอะไรนะครับผมแต่ว่าเรื่อง อะไรนะ เรื่องการบินนี่สุดยอดไปเลยนะครับโอเคขุดเหล็กกับต่อสักอันหนึ่งแล้วกันเฮ้ยแป๊บนึงดิโอ้โห lag อีกแล้ว แฮม lag จังเนี่ยโอ้โหมันกล้าเยอะไม่แปลกที่จะ lag นะครับ ไอ้ผมมีวิธีหยุด spawn มันกล้าแบบไม่ให้มันตายปะวะ <laughs> คือแถวเนี้ยครับเป็นเรือเยอะมากนะทำให้มันอาจจะ lag หน่อยแล้วกันเดี๋ยวขอเคลียร์มอนก้าก่อนแล้วกันนะเมื่อกี้มันหลุดออกมาได้ไงไม่รู้โอเคครับ โอ้เหลือ3ตัวเองนะโดยกีนี่ก็พุ่งพล่านเลย ว่ะผมยังไม่ได้ฝ่าเท้าวายุด้วยว่ะฝ่าเท้าวายุครับเป็น skill ที่น่าจะได้ต่อประมาณ 2,700 ผมซึ่งในซีรีส์1ผมก็ได้มาแล้วครับผมฝ่าเท้าวายุนะแต่ซีรีส์นี้ยังไม่ได้ผมยังไม่ได้เก็บโดยกินะครับโอเค ปึ๊บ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 ไม่ตายด้วยแหละ <laughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวไปขุดเหล็กด้านนอกหน่อยแล้วกันครับเหล็กได้มา8โอ้โห8บล็อกรวยไปหลายวันอุ๊บแก๊สบังหน้าแก๊สบังหน้า มาครับรีตัวเกมแล้วครับเมื่อกี้โอเคเมื่อกี้ถึงไหนนะเอ้ยโอ้โหทิ้งผิดทิ้งบล็อกเหล็กไอ้บ้า ครับผมได้บล็อกเหล็กคืนมาละ เมื่อกี้ผมถึงไหนผมเอาบล็อกเหล็กคืนใช่ไหม <laughs> เมื่อกี้ผมไปดูเกมมานะครับโอเค เหล็กนี่เดี๋ยวไปเอาบล็อกเหล็กก่อนละกันทหารเลยยืนดัก แต่มันก็เตรียมไปเข้าไม่มาไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวขอโอ้โหมันกล้าอยู่กันเป็นหมู่คณะครับดูดิ แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอจัดวางก่อนครับโอ้ยแก๊สบังหน้าเลยเกินเนี่ยโอเคจัดวาง เพื่อที่เราจะปล้นเหล็กนะครับ มาเรือโมมันก้านี่ไม่ใช่อะไรครับผมมาหาเหล็กนะครับ อย่างเงินนี่ไม่เกี่ยวเลยครับผมต้องการหาเหล็กอย่างเดียวนะครับปึ๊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 บเดี๋ยวครับผมต้องระวังให้ดีครับผมไม่งั้นอาจจะตกลงไปได้นะเฮ้ยเมื่อกี้เหล็กตกปะวะเอาช่างเถอะนะครับ มีเหล็กอยู่ตอนนี้มีอยู่12อันใช่ไหม12อ่ะเป็นสภาพดิโอเคมีเหล็กอยู่เยอะอยู่นะครับ <laughs> ก็เยอะแหละเอาไอ้บ้าลืม ต้องใช้กล่องครับใช่ไหมถึงจะทำบอกได้โอเคครับช่างเถอะนะ ผมลืมเอาไว้นี่นี่หว่าเอากล่องของโมมันก้าลืมได้ไงเนี่ยแป๊บนึงนะถ้าเข้าไปนี่เจอโมมันก้าเป็นหมู่คณะแน่นอนครับนั่นไงโอเคมานี่ปึ๊บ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 เรียบร้อย งอ วิเรือนี้เป็นกล่อง3เลยครับใช่ปะนี่ไงกล่อง3เอ้ยของผมใกล้เต็มแล้วว่ะใช่ใช่ผมลืมผมว่าจะทำกล่องก่อนนะครับตรงนี้โอเคเดี๋ยวครับกล่องก่อนแล้วกันครับ จะได้เก็บของได้นะครับอ่ะปึ๊บปึ๊บแล้วก็เอามานี่มานี่ปึ๊บปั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 ๊บเออผิดโอเคโอเคนะครับนี่ครับได้เช็ดไปแล้วผม เก็บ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 อ่ะเดี๋ยวผมเอ้ยกดผิดไปกดปุ่มชิปโอเคแล้วกล่องพวกนี้ผมเอาเก็บของก่อนแล้วกันครับของที่ไม่จำเป็นนะเหล็กเก็บไปให้หมด กล่องครับผมเมื่อกี้กล่อง3ครับผมเนี่ยแต่โอกาส เปิดได้ของไม่ใช่สิโอกาสเปิดได้ผลไม้ปีศาจก็ไม่ใช่ 100% นะครับได้กล่อง3มาก็แค่นั้นแหละนะครับถ้าตรงสวย โอเคพอแล้วมั้งปึ๊บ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 เอ้ยโอเคเดี๋ยวทำเอาวะเอ้ยโห <laughs> กดผิดครับผมไปกดชิปรัวอ่ะเดี๋ยวบุกต่อครับผมลำนี้บุกไปเรื่อยๆเลยครับบุกประมาณ20 นาทีนะครับใน part นี้เอาจริงๆเดี๋ยวนี้ผมก็อัพคลิปแล้วประมาณ20 นาทีไปแล้วนะครับแต่อาจจะไม่ถึงครับผมเอ้ยเรือนี้เป็นเรือโจรสลัดนี่หว่าโอ้โหจำได้ว่าตั้งแต่เล่นมาผมยังไม่เจอเลยผมไอเรือโจไอแหลบลิ้นพันไอเรือโจรสลัดเนี่ยนะครับ เดี๋ยวนะ พัง spawn ก่อนนะครับลืมอันนี้เป็นเรือเล็กๆธรรมดาผมเพราะฉะนั้นการบุกก็ทำให้แหลกนะครับ <laughs> เกี่ยวไหมเนี่ยโอ้โอเค อันนี้ก็เป็นเรือเล็กๆธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นก็การบุกก็ ง่ายเย็น <laughs> ไม่ใช่ง่ายเย็นง่ายแต่แสนง่ายนะครับ เอาที่ขุดมานี่โอเค ใช่เรือนี้เป็นใครวะลองมาดูดิเป็นคุโระนะครับเนี่ยเอ้ยไม่ใช่คุโระดิเป็นไพรเวทกัปตันเหรออ๋อเป็นกัปตันแบบกัปตันโจรสลัดนะครับโอเคถึงจะเป็นกัปตันผมเราก็เคลียร์ได้อย่างง่ายดายครับผมเพราะเรากินผลปีศาจสายลูเกียไปแล้วครับผมแม่ทั้งบินได้ทั้งไม่โดน damage นี่มาช่างดีจริงๆนะครับโอเคเดี๋ยวผมบุกเรียงไปเรื่อยๆเลยครับผมคิดว่าน่าจะบุกกันหลาย part อยู่นะฮะเพราะว่าเรือมันเยอะมากโอเคครับ เดี๋ยวต่อไปบุกไปบุกลำนี้ผมเป็นเรือเล็กๆธรรมดานะครับลงแป๊บเอ้ยติดงงโอเค พังเอ้ยผิด <laughs> โอ้ยงงครับผมโอเคพังไป อ๋อเรือนี้เป็นโคบี้ผมเป็นเรือของทหารเรือธรรมดานะแป๊บนึงนะ ขอเคลียร์ทหารเรือก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็พัง spawn ทิ้งโอ้โหหลักสูตรเดิม <laughs> หลักสูตรเดิมอย่างนะครับการ ทำลายต่างๆการบุกเรือดิโอเค เดี๋ยวลงไปใช้ไอโคบี้หน่อยละกันสวัสดีโคบี้ไม่เจอกันนานโอเคมีโคบี้อยู่3คนแล้วก็มีเหล่าลูกสมุนที่น่ารักทุกคนทุย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเคลียร์โคบี้ก่อนแล้วกันนะ ผมว่าถ้าผมบุกเสร็จอะผมน่าจะ ได้ธุรกิจกลับไปเยอะอยู่อะผมเพราะเรือมันเยอะมากนะถ้าบุกเสร็จนี่แบบได้ธุรกิจเยอะมากมาย กันทีเดียวนะครับโอเคตรงนี้ใครวะเนี่ยอันนี้โคบี้ใช่ไหม เดี๋ยวโอ้ยติด <laughs> ติดนะครับ โอเคผมปึ๊บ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 เอ้าเราช่างเถอะปล่อยเขาไว้งั้นแหละนะครับเดี๋ยวก่อนไปขอตบทีหนึ่งโอเคตายเรียบร้อย โอเคครับผมจะไปบุกเรือลำต่อไปแล้วกันของใกล้เต็มรถหน่อยทำไมใกล้เต็มรถจังวะ โอเค เอ้ยเรือนี้เป็นเรือที่ผมยึดไปใช่ปะโอเคนี่ไงอันนี้เป็นเรือแบบอันนี้เป็นเรือที่ผมยึดไว้ผมโอเคครับเดี๋ยวขอเอ้ยเอ้ยเอ้ยผมเข้าเรือตัวเองไม่ได้วะแป๊บนึงนะ <laughs> ผมมือไม่ถึงโอเคมือถึงละโอ้โหนึกว่าจะเข้าเรือตัวเองไม่ได้อะได้ไหม ไอ้บ้าโอเคมอสแหลกอ่ะเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวยึดเรือนี้เอ้ยเดี๋ยวขอเคลียร์เรือนี้ก่อนละกันครับโดยการเข้าไปแล้วก็โอเคนี่ไง spawn เรือใหญ่อยู่ครับผมนี่โอ้โหเรือนี้มีบันไดด้วยอ่ะ ไอ้เรือที่เรานี้ไม่เห็นจะมีเลย โอเค เดี๋ยวฆ่าก่อนแล้วกันนะผมพวกทหารเรือนะเดี๋ยวผมพัง spawn ทิ้งเรือแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้า spawn มันมีอยู่ ในเรือเราเนี่ยมันอาจจะไม่ปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นก็พังทิ้งเลยปึ๊บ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 นะครับโอเคนี่ผมจะเปิดสเกลป่ะวะเปิดสัก7สัก 5% แล้วกันครับ เดี๋ยวจัดการทหารเรือต่อแล้วกันปึ๊บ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 โอเคผมเดี๋ยวเหล็กเดี๋ยวแบบเดี๋ยวเหล็กค่อยมาเอานะครับขอไปเคลียร์พวกเอ้ยใครวะเนี่ยเอ้า ใครนี่เลยเนี่ยโอ้ช่างเถอะ ทำไมมันไม่มีใคร spawn วะเนี่ยสงสัยว่าผมยึดเรือไปผมเลยไม่มีใคร spawn นะ เรือนี้ไม่มีกล่อง3 drop ครับผมไม่กล่อง1กับกล่อง2นะครับมี drop อยู่2กล่องครับผมแต่ไม่มีกล่อง3นะครับ โอเคตอนนี้ของก็เต็มแล้วครับผมเดี๋ยวขอเอาบล็อกเหล็กก่อนแล้วกันครับแล้วค่อยเอาของไปเก็บในกล่องนะโอเค โอ้ยขุดอีกแล้ว <laughs> เอ๊ะผมว่าเมื่อก่อน mod มันไม่แหลกขนาดนี้นะหรือว่าเพราะว่าผมเปลี่ยนตัวเกมมาเป็นตัวเกมของไอแท mod เลยแหลกขนาดนี้วะเนี่ย ช่างเถอะนะครับเอาเป็นว่าก็อย่างน้อยก็ <laughs> ยังได้อยู่นะโอเคครับเดี๋ยวไปขุดบล็อกเหล็กก่อนแล้วกัน มีไฟไหม เว้ยผมไม่มีไฟเลยว่ะกลัวซอมบี้เกิดตรงนี้จังเลยช่างมืดทึบเหลือเกินช่างเถอะนะครับโอเคเดี๋ยวขอไปเอาบล็อกเหล็กก่อนแล้วกันนะ เอ้ยอันนี้ผมยังไม่บุกอ่ะเนี่ย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวบุกอันนี้ก่อนแล้วกันครับผมเอ้ยบุกแล้วบุกแล้วเลยนี่บุกแล้วโอเค เดี๋ยวขอขโมยบล็อกเหล็กก่อนแล้วกันนะผม ปฏิโมมันกล้าโอ้โหคิดถึงโอเค โอ้โหเอาไงดีวะเนี่ย คือมันจมอยู่ใต้น้ำครับเพราะว่าผมวางที่บังคับเรือไป ไม่เป็นไรวางได้อยู่มั้งปึ๊บไม่ถึงด้วยมือไม่ถึงด้วยมือครับผมมือสั้นนะครับโอเค แป๊บนึงนะเอาไงดีว่ากลัวตกน้ำอ่ะโอเคครับโอ้ปึ๊บโอเคเอ้ยฟังไม่ได้ติดหัวบอลกาเอ้าโอ้โหผมมันกล้าโหดศาสตร์ตบทหารเรือเอ้ยไม่ใช่ตบตัวสัตว์ทีเดียวตายแล้วผมโคตรเมพนะโอเคเดี๋ยวเคลียร์ก่อนละกันบอมกล้าบ๊ายบายนะถึงอาจจะช่วยจัดการตัวสัตว์ให้เราก็เถอะแต่ว่ายังไงนายก็ยังเป็นศัตรูเราอยู่ดี โอเคผมเดี๋ยวเอาเหล็กก่อนแล้วกันนะปึ๊บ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  พอเราใช้ที่ขุดเหล็กนี้มันช่างขุดเร็วเหลือเกินนะครับ รู้สึกว่าที่บ้านผมน่าจะมีเพชรอยู่2เม็ดแต่ว่า2เม็ดก็ยังเอาไปคราฟ เอาไปคราฟ ที่ขุดไปได้อยู่ดีนะครับเดี๋ยวค่อยไปหาเพชรเพิ่มนะโอเค ลงแป๊บเอ้ยเกือบตกโอเคครับต้องวางบล็อกหินใช่ไหมเสียวตกอ่ะ <laughs> จริงๆปึ๊บโห มันช่าง <laughs> ช่างแบบช่างเถอะโอเคครับผม ปลอดภัยเรียบร้อยครับผมขุดเหล็กไปเลยแล้วกันปึ๊บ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  ก็กดชิปด้วยผมไม่งั้นเราตกนะ <laughs> ถึงเราจะมีผลปีศาจครับผมเราก็ยังมีผลปีศาจนะครับทุยพูดอะไรไม่ได้ลืมโอเคเรือนี้ถือเป็นการยึดอย่างเสร็จสมบูรณ์แล้วครับเดี๋ยวผมขอเอาเรือนี้ไปจอดไกลๆหน่อยแล้วกันนะเพราะว่า จอดตรงนี้มัน <laughs> เดี๋ยวมันโดนลูกหลงครับผมเวลาผมอยากระเบิดเรือเล่นนะครับทุยโอเค เอาไปจอดสักตรงนี้แล้วกันครับข้างๆเรือลำนี้นะโอเคถือว่าออกมาได้นะผมลงเรือแป๊บลงเรือสิไอ้บ้านายโอเค นะครับลำนี้บุกเราใช่ไหมเดี๋ยวบุกหูโคตรเยอะดูดิโอ้โหอันนี้เรือโจรสลัดสปอนทับกัน3อันครับท่านผู้ชมครับ เรือเยอะเป็นไหนวะโอเคนะครับถือว่า เรียกได้ว่าเป็นแบบกองทัพเรือเลยนะครับมีทั้งเรือโจรสลัดทั้งเรือทหารเรือ โอเคผมเดี๋ยว ขอยึดเรือลำนี้ก่อนแล้วกันนะไม่ใช่ยึดเรือดิขอบุกเรือลำนี้ก่อนแล้วกันนะผม โอเคครับเรือลำนี้เป็นใครวะเอ้ยของเต็มนี่หว่าโอเคจะไปแหลบลิ้นพันอีกแล้วโอ้ยเดี๋ยวไปเก็บของก่อนแล้วกันนะครับ ปึ๊บ เก็บให้หมดครับผมปึ๊บโอ้โหเหล็กนี่เยอะมากมายปึ๊บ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  โอเคผมเราได้ดาบนะ ส่วนพวกของพวกนี้ผมว่าจะย้ายกลับบ้านอยู่นะครับเดี๋ยวค่อยย้ายแล้วกันเพราะว่าถ้าผมจะย้ายยังไงผมก็จะมาย้ายนอกรอบเอานะครับ รู้สึกว่าที่ขุดผมใกล้พังแล้วนะเดี๋ยวโอเคไม่เป็นไรมีอันหนึ่งอยู่โอเคครับผมเดี๋ยวไปบุกต่อแล้วกันนะเมื่อกี้บุกค้างไว้แบบนี้ใช่ไหม สวัสดีเรือโจรสลัดสุดน่ารัก สวัสดีพวกทหารเรือเอ้ยไม่ใช่พวกทหารเรือโอ้ยพวกโจรสลัดนะครับขอข้าหน่อยนะนี่โอ้โหมีผลปีศาจสายโลเกนเนี่ยมันช่างดีจริงๆ โอเคพวกกระสุนผมจะเอามาด้วยครับผมเผื่ออยากเล่นสายปืนใช่ไหม อยากแบบใช้ปืนนะครับ โอเคบุกต่อไปเรื่อยๆครับพอเรามีผลไม้ปีศาจสายโลเกียที่โคตรโหดเลยครับ มันจะเป็นต้องกลัวตายอีกต่อไปครับผมขอแค่เรามีผลไม้ปีศาจสายโลเกียนะครับ ลงมาข้างล่างแล้วขอเอาของก่อนแล้วกันแป๊บนึงนะโอ้โหเกิดรัวๆเลยว่ะ เดี๋ยวขอพัง มันบางอ่ะโอเคปึ๊บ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  ตายไปให้หมดไอ้ปลาพวกโจรสลัดแน่โง่ เราก็เป็นโจรสลัดนี่หว่า <laughs> ไปว่าตัวเองซะงั้นโอเคพัง spawn ก่อนแล้วกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคผมบุกเรือลำต่อไปได้นะครับ <laughs> โอ้ยหัวติดหัวติดบินไม่ได้ ลำนี้บุกเราใช่ไหมเดี๋ยว part นี้ บุกเรือเสร็จก็ บุกเรือเสร็จ <laughs> เดี๋ยว part นี้จะบุกเรือโจรสลัดนะครับผมคู3ลำ ผมว่าเข้าไปต้อง lag แน่นอนอ่ะมีตั้ง3ลำโอเค รู้สึกพอผมเคลียร์พวกเรือโจรสลัดแล้วนี่เริ่มลื่นแล้วนะครับ แล้วผมจะพัง spawn มาที่ไงเดี๋ยววะมา spawn ทับกันอ่ะ โอเคช่างเถอะครับผมเอาไปว่ามีกล่องก็พอแล้วนะโอ้โห นี่มันอาวิด้าครับเรือนี้เป็นอาวิด้าครับผม อาวิด้าเป็นตัวแรกของเรื่องวันพีซเลยนะถ้าใครเคยดูวันพีซนะครับเอาติดอีก เอาไม่ได้อ๋อใช่ มันเยอะจังหวะเคลียร์หมดก่อนแล้วกันครับปึ๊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 บ เลือด50กับผมเอาอาวิด้านะก็ถือว่ายัง อยู่ในระดับกากกว่าโคบี้อยู่ครับผม แต่เรื่อง damage ที่ผมไม่รู้นะว่าอาวิด้ามัน damage เท่าไหร่นะครับพอดีไม่เคยโดนตีเพิ่งเคยเจอได้แหละครับผมแต่ว่าก็เคยเจอก่อนหน้านี้แล้วแหละนะครับ โอ้โหมัน spawn รัวๆเลยว่ะไปเลยนะขอพัง spawn ของ กัปตันก่อนแล้วกันนะปึ๊บโอเคเอากระสุนมานี่โอ้ย part นี้รู้สึกลิ้นพันเหลือเกิน เดี๋ยวขอเคลียร์อาวิด้าก่อนแล้วกันนะครับปึ๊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 บ เอ้ยมันเกิดมันไงวะเนี่ย อันนี้เราเอาแล้วใช่ไหม มี skill ไหนไหมที่มันระเบิดได้อะ skill นี้น่าจะระเบิดได้นะครับลองดูนะปึ๊บ โอ้โหไม่ได้เลยครับ <laughs> มันระเบิดได้นะแต่มันไม่ทำให้พื้นดินสะเทือนสักนิดนึงสักเล็กน้อยเลยนะโอเคไม่เป็นไร พังไปก็ได้นะครับปึ๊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 บ แล้วก็ท่านผู้ชมบอกว่าถ้าเน้น damage อะให้กินผลคอนโนดขาวผมซึ่งผมก็มีแล้วนะครับแต่ผมยังไม่กินนะครับรอก่อนแล้วกันนะเพราะว่าอยากใช้ผลนี้ให้คุ้มก่อนนะผมผลกระสุกระสุเนี่ยครับขอใช้ผลกระสุกระสุให้คุ้มก่อนแล้วกันนะโอ้โหทำไมเยอะจังวะเนี่ยเลยตรงนี้เนี่ยโอเค เดี๋ยวพัง spawn ก่อนแล้วกันนะครับนี่เรียบร้อยต่อไปก็แค่เคลียร์ให้หมดใช่ไหมทหารเรือเฮ้ยโอ้ลิ้นพูดผิดใช่ไหมโจรสลัด แหมเพิ่งเคยเจอเรือโจรสลัดครั้งแรกเลยได้ในซีรีส์นี้โอเคเคลียร์ก่อนแล้วกันนะรู้สึกเห่อผม เห่อโจรสลัดครับผมมาเพราะว่าตอนออกเรือนี่ผมเจอแบบเจอแต่โคบี้ใช่ปะแล้วก็เจอ พวกเรือทหารเรือผมไม่เจอเรือโจรสลัดเลยนะครับตอนนี้ก็มาเจอแล้วผม เอ๊ะมันหมดยังวะผมบุก1กล่อง2กล่อง3กล่องโอเคบุกหมดแล้วครับผมไอเรือโจรสลัดนะครับเดี๋ยวไปบุกเรือทหารเรือต่อแล้วจบ part เลยกันครับ ลำนี้ใช่ไหมเรือของมอมมันก้าถึงเวลาเขาเอ้ยไม่ใช่ถึงเวลาดิถึงคราวเคลียร์เรือมอมมันก้านะครับปตี้ขอพัง spawn ก่อนนะเพื่อนปึ๊บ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  โอเคครับผม ลงมาด้านล่างครับแล้วก็มาพัง spawn ตรงนี้ทิ้งนะครับ แล้วก็เข้าไปด้านในครับไปเฮ้ยทำไมมันไม่มีใครเกิดตรงนี้วะเนี่ยอุ้ย อู้สุดยอดครับมีกล่อง3ครับผมแล้วก็นั่นแหละ โอเคเดี๋ยวเปิดเลยดีไหมเดี๋ยวผมเปิดเลยแล้วกันครับเพราะว่าผมได้กุญแจมานะลองดูครับผม3 2 1ปั๊บ จีดจีดจีดไม่ได้ครับ <laughs> โอ้ไม่ได้เสียดายอ่ะอุตส่าห์ได้อุตส่าห์เจอช่างเถอะโอเคไม่เป็นไร ทำไมมันไม่มีใคร spawn เลยว่าเรือนี้โอ้ งงครับช่างเถอะครับผมเดี๋ยวเอาเหล็กก่อนแล้วกันนะเรือนี้ครับผมปึ๊บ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 รู้สึกพอผมมีผลปีศาจแล้วรู้สึก <laughs> มันเอาเหล็กยากยังไงไม่รู้ครับคือมันเสียวตกน้ำอ่ะใช่ปะ นะครับแต่อย่างน้อยก็ดีอยู่ว่าผมที่มันบินได้นะไอ้ผลกระสุกระสุเนี่ยเอาเรียมขุดอีกเอ้ยเริ่มดื้อแล้วครับดูดิ <laughs> พอเคลียร์เรือไปเยอะๆแล้วเริ่มดื้อแล้วนะครับ เดี๋ยวขอไปเอาอีก2อันก่อนแล้วกันนะแล้วค่อยจบ part นะครับ แต่ part หน้าผมก็มาบุกเรือต่อแล้วแหละ <laughs> โอ้โหโคตรเยอะดูดิในแบบครับ เลยชิบหายบุกกี่ part ถึงจะจบไปเนี่ยโอ้โหนี่มันกองทัพเรือชัดๆนะครับปึ๊บ ปึ๊บเฮ้ยครับเรือนี้ยังดีอยู่ว่าผมที่เรือ มันไม่จมน้ำนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อยถึงเวลาโด <laughs> ถึงเวลาโดนะครับเฮ้ยที่ขุดแกพังแล้วว่ะทิ้งเลยแล้วกันนะครับเอานี่มา stone pickaxe ครับผมถึงมันจะขุดช้ากว่าเหล็กก็เหอะนะครับอย่างน้อยก็ดีกว่าไม่มีโอเค ตรงนี้ก็ต้องวางหินไปด้วยครับผม โอเควางผิดปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ <laughs> นับวางเป็นแบบจังหวะเลยครับปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยปลอดภัยหายห่วงสบายใจถึงเวลาขุด เรียบร้อยครับผมยึดเรือลำนี้ได้สำเร็จแล้วครับโอเคเอ้ยเดี๋ยวตกโอเคครับผมเดี๋ยวกลับไปจบ ตรงนู้นแล้วกันครับเดี๋ยว part หน้าจะมาบุกเรือต่อนะโอเคครับ part นี้ก็บุกได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ประมาณ10ลำของผมก็ถือว่าบุกเยอะแล้วนะครับใน part นี้โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ